สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้จะพามาตัดต้นโพแดงไปชำเนาะเถ้าแก่ก็สั่งมา ก็ขายดีในเกาหลีใต้เนาะพี่หนุ่มทำอะไร
โอ้ย ตัดโพแดงครับผม
อื้อหืออย่างรอผมนึกว่าแดงใบเล่
เออ คือมันมันเยอะเกินไปนะครับผม ช่วงนั้นเราตัดเนาะน้องแฟรงค์เนาะ
ใช่ใช่แล้ว
แล้วมันรู้สึกว่าถ้าเรามาปลูกใส่เนื้อดินแล้วมันขยาย
ใช่
ขยายไวมาก
ตัวดีมาก
นะครับ ที่สำคัญพี่ๆเพื่อนเวลาตัดนะระวังที่สุดนะครับผม
ยางเนาะ
เออ
ตัวนี
ยาง้
ทำให้
ทำให้
เปื่อยมันจะกัดเหมือนกับ
ย้อนเข้าไปดู
ย้อนไปดูคลิปพี่หนุ่มเกษตรเนาะจะมีอยู่คลิปคลิปหนึ่ง
เหมือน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 ไก่อันห้าเหมือนไก่น้ำห้าประมาณนั้นแหละครับผม
อ่า เห็นมวยยกห้าเขาตีกันดูเดือดอ่ะนั่นแหละมันจะเป็นแบบนั้นละดูหน้าเลยปูดบวม
<laughs> ลั่นหมดเลยนะครับ
เออ
ระวังเลยไอ้จุดนี้ เนี่ยแล้วหนุ่มเกษตรถึงใส่แว่นนะครับ ใส่แว่นแล้วก็ถุงมือนะครับ ผม
ถุงมือต้องถุงมือยางเนาะ
อย่าให้ สำคัญก็คืออย่าให้ อย่าให้พวกยาง
โดนยางเนี่ยเนี่ยเนี่ยยางขาวๆเขานี่
นะครับผมโดนตาโดนอะไรลืมไม่ขึ้นเลยนะครับหนุ่มเกษตรต้องไปหาหมอนะครับ แล้วถ้าเราไปจับอวัยวะเรา เปื่อยนะครับ เปื่อยหนุ่มเกษตรเปื่อยมาแล้วนะครับ ผมบอกไว้ก่อนก็คือเปื่อยเลย
ใช้งานไม่ได้ยาวเนาะ
มือ มือมือเราเนี่ยสำคัญอย่าไปจับนะครับ ผม
ไอ้พวกนี้เราก็จะตอนไว้อยู่
อ่าอุ้ย
แต่ เยอะ <laughs> แต่เรา
เดี๋ยว
แต่เราก็แต่เราก็จะตัดตัดแบบจะไปตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเนาะวันนี้วันนี้ออกรากหรือยังก็ยังไม่รู้เนาะอ่าผมยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์อะไรเลยเลยไม่ <laughs> ไม่กล้าจับเนาะโดนมาแล้วครั้งหนึ่ง
โดนมาแล้ว
เข็ดหลาบแล้วเนาะ
น้องแฟรงก์ก็โดนมาแล้ว
นี่อันตรายมากพิษแว่นตาก็ต้องใส่
พวกยางเขาน่ะนะครับ
มันจะเป็นไอระเหยเราจะแสบตาเนาะ
มี พิษร้ายแรงมากจริงๆ ยอมรับเลย เราต้องเราต้องเราต้อง save save ตัวเองก่อนนะครับผมก่อนที่จะตัดเนาะ save ตัวเองให้ดีๆเลย พวกหลบยางหรือว่าพวกไอระเหยเนี่ยมันทำให้โดนตาเราเนาะมัน
เนาะแสบออกร้อน
มันแสบออกร้อนไปทั้งตัวเลย
นอนนอนไม่ได้เลย
เอาเอาเดี๋ยวเอาแค่นี้กันไปนะแฟรงค์
ไปไปกันไปดูกันเลยนี่จะเป็นสวนป่าของเราเนาะมีกล้วยกล้วยแดงก็มีต้นบางใหญ่โอ้โอ้ข้ามก่อนเนาะแล้วก็จะเปิดให้ลูกค้ามาชม อืมตอกแล้ว นี่เนื้อดินของเราก็จะประมาณนี้ จะ เป็นส่วนหลายมากจะเป็นโปร่งๆเนาะ เน้นทราย เดี๋ยววิธีปลูก ไปดูกันเลย
ลูกค้าก็หลายเฮ็ดบ่ได้ดอกน้องเอ้ย ลงลงไปคลิปนี่
กำลัง
อ่า ผสมดินแข่งผสมดิน นี่ยังไง
เป็น การผสมดินเราก็จะ ทำประมาณนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากัน อัตราส่วนนี่ตามใจเราเลยเนาะแต่ให้ทรายเยอะๆจะดีกว่า เขาชอบทรายถ้าทรายไม่เยอะ ต้นเขาก็จะเน่าจะเปื่อย ก็จะไม่ได้ผล ออกมาดี วิธีตัด เราก็จะตัด แบบ นี้เนาะจะเหลือ ประมาณประมาณสัก ยี่สิบเซนได้ไหมนะได้เนาะ
สิบเซนสิบห้าเซน
สิบห้าเซน ประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะ
ตัดเป็นท่อนเป็นท่อน
แล้วแต่ความชอบ
เนาะ
ตัดมากตัดน้อยแล้วแต่
ก้านก็จะประมาณนี้จะเหลือใบไว้ หนึ่งใบหรือสองใบ ก็ได้เนาะแต่ใบอย่าให้เหลือมาก เพราะว่ามันจะ น้ำเลี้ยงมันจะไปเลี้ยงใบหมดเนาะจะทำให้ก้าน เน่าเสียได้เนาะแล้วต้องระวังนี่ ยางมัน เจ็บ ปวดมากเลยปวดแสบปวดร้อนเนาะ
เจอมาแล้วไม่เจอกับตัวไม่รู้
ลองเจอ โอ้โห ผมบอกเลยเนาะการตัดเราก็จะประมาณนี้
กิ่งเล็กกิ่งน้อยนะครับใช้ได้หมด กิ่งเล็กกิ่งน้อยนะครับใช้ได้หมดเลย
ใช้ได้หมดเลย
ขึ้นอยู่ว่า ชำมันไม่ใช่ชำง่ายๆนะครับ ถ้าไม่มีเทคนิคถ้าไม่รู้เทคนิคจริงนะครับทำถูกสี่สุ่มห้านี่ไม่ได้เลย เน่าหมดเสียหมด แต่น้องแฟรงค์ น้อง หนุ่มน้อยคนอุดร อัปเดต ให้สำหรับคนที่อยากจะขยาย จะได้รู้แนวทาง นำไป ทดลองดู แต่น้องหนุ่มน้อย
ได้แล้ว
เพื่อเป็นแนวทางและประโยชน์สำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่อยากจะทำยังไม่รู้แนวทางก็ เข้ามาดู ช่องหนุ่มน้อยคนอุดร
วิธีการชำ เราก็จะชำประมาณนี้ เสียบ ทอดพันลงไปเลยเนาะ
บอก
นี่
โอ้ยสันก็ได้ตัว
นี่ประมาณนี้แหละ
อย่าตลกไปเลย
นี่
คนดีได้มักตัว
เราจะเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศา เพื่อให้เขาอยู่ในเนื้อดิน ลึกๆเนาะ นี่เสียบ วันนี้ ต้องระวังเนาะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ อานุภาพ ของยาง
แรงขนาดไหนหมด
รุนแรงขนาดไหน ถ้าไม่เจอกับตัวไม่รู้เลย
ผมเจอมาแล้วหมด
เจอมาแล้วเนาะ
จะอย่างนี้เราดิ
ลาบปันเป็ดถือค้อนแล้ว นี่วันนี้เนาะ
ต้องบอกอีสานตัวคือ
โอ้เพื่อนยามมันกับว่ายามคืองัวน้อยกินเนี่ยกล้านะ มันเป็นตะยานโหด ใบของเจ้าของก็ว่าเปียอยู่ยุ่ยแล้วบ่ได้ใส่งานแล้ว เนี่ย
ลงเสียเจอว่าอะไรวะ
ประมาณ โอ้ย พี่หนุ่มเกษตรนี่บอกเลยบ่ได้ใส่งานเป็นเดือน
เออเป็นปีมันแน่นอน
บ่ปีมันโดนโพด
เนี่ย
นี่นะ ตากระตูบตัวบวม ตอนไก่ยกหา แต่มันใกล้เข้าทางตาเลยเหรอนี่ ร้อน โจ้ นี่ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไป ทำเสร็จเราก็จะเอาเข้าห้องอบ เพื่อ เร่ง รากของเขา ถ้าเราไม่เอาเข้าห้องอบ มันก็จะ ได้ผลเหมือนกันแต่มันจะช้า จากที่เป็นหนึ่งเดือนรากจะออกมาแล้วมันก็จะเป็นสองเดือนไปอย่างนี้เนาะประมาณนี้ หลังจากชำเสร็จแล้วเนาะเราก็จะมาลด น้ำให้ชุ่ม นี่ก็จะประมาณนี้ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาไปเข้าห้องอบกันเลยเราก็จะทำกันประมาณนี้เนาะ ประมาณหนึ่งเดือน มีรากออกมาแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแนวทางให้ผมได้ทำคลิปต่อไป เนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ